ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกท่านครับเราอยู่กับทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ยิ้มเปื่อยๆเนาะน้องมนตรีเฮา กินข้าวกินน้ำน้ำกันอยู่ท่ามกลางไฮ่ยูคาแม่นว่าครับนี่ให้ต้นกระดาษดับเบิลเอของเฮานี่เอง เอา จัดไปพี่น้องผมมาแซ่บมานัวน้ำกันเลยครับเด้อได้หยังกินครับ
คั่วครับ คั่วปอดบ่ครับเนี่ย
ขัว
คั่วปอดคั่วเนื้อละเต็มไปเลยเอาพี่เตี้ย
ครับขัวตับขัวม้ามขัว
พี่น้องมากินกันแมนแมนมี
เครื่องในงัวพี่น้องผม
แมนครับแมน
ขัวเครื่องในงัวเนาะพี่น้องเนาะครับพี่น้องผมสวัสดีครับกับบ่าวมีทีมงานอีสานบ้านก็เองเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำกันแล้วเรียบร้อยแล้วนี่พี่น้องนี่แป๊บเดียวแต่บ่าวมีสิแต่งหมองนี่ออกอยู่ซ้ำเพิ่นกินบ่าวมีสิแต่งเนียนๆฟันเหรียญป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กพี่น้องผมหน้าทางให้มันเหลียวเห็นตะต้นไม้ของเฮาเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละครับบรรยากาศทางให้ออกตะทงหลายกะพี่น้องก็ว่าเบื่อ
ดีครับต้นตะไคร้อยู่หั่นมันออกแล้ว
ใส่ต้นตะไคร้
คนยังไม่ยังย่านน้ำมั่วสากสาก
ครับพี่น้องผมนี่ก็เป็นหน้าของพี่เตี้ย เราส่วนทางนี้ก็เป็นทางที่เป็นคอนกรีตแล้วเนาะพี่น้องเนาะต่อไปสิเห็นบ่าวมีอยู่นี่แล้วพี่น้องบาทว่าไปใส่ สิเห็นบ่าวมีอยู่นี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเอา มา ลุยในยังกิน บ่าวมีเบิ่งแน่
ขัวเครื่องใน
ขัวเครื่องในพี่น้องผม
ปอดยังอยู่มั้ย
นี่เขาว่าขัวเครื่องในงัวเนาะพี่น้องเนาะของแท้ของดีสูตรดั้งเดิม น้องพรก็มาพี่น้องผม ผัก สุดยอดว่า กระโดนน้ำเนาะครับเนาะ กระโดนน้ำของเฮา
อันนี้หลาน
หลาน
พี่เตี้ยมานำ
ไปพี่เตี้ยที่ท่อนไปยืนยังอยู่หุ่นบัด พิจารณาอีหยังขึ้นว่า
สมัครน้ำ
สมัครน้ำพี่น้องผม คนสมัคร เอาไปเยี่ยน้องแสบว่าจัดไป พี่น้องเลย บ่แสบกับป่วยเด้อ ไปหาหมดหาหมอให้มันแล้วมันทั่วกันบ่แสบ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ครับผม
แต่บ่แซ่บนี่หมอหันแท้ละครับเอ้ย
ครับ เอา จัดลงไปน้องพี่ บ่ขาดครับบ่ขาดกินได้มาพี่น้องผมกินข้าวอยู่ตามกลางบรรยากาศให้พี่น้องผมบ่แม่นท้องหน้าเด้อพี่น้องเด้อเฮาได้ตัดได้แต่งกันเรียบร้อยแล้วตัวนี้ บาดที่นี่การเหลือตาตามันขึ้น
รอขายอย่างเดียวล่ะครับบาดนี้
ตามหลักมันต้องไว้จัก
ต้นใหญ่รอถ้าขายอย่างเดียวว่าเรียบร้อยแต่งจริงเรียบร้อยเบิดแล้วครับบาดนี้
แต่งกิ่งเรียบร้อยเบิดแล้วมาที่ท่อนมานั่ง
อยู่ในป่า
มาพี่มนตรี กินกันจ่อๆจังสี่ตัวเอาพี่น้องผม
นึกว่ากินป่า
คือจังใด บรรยากาศได้ครับพี่น้องเลยถามว่าได้บ่ได้บ่ได้ก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้กินข้าวปลาก็ว่ามันสุดยอดนะบ้าน
ครับ เฮาเฮ็ดตาเช้าแล้วตาเช้าเนาะครับเนาะ
ครับมาพี่น้องครับกินข้าวนำกันเด้อครับ
ครับผม เอา
กินข้าวปลาครับกินข้าวปลา
ทีมงานเฮาก็ครบครันเนาะพี่น้องผม
ครับจังสี่
เอา คือบ่าวมีเที่ยวนาปุ๊บพ่อขายปั๊บแล้วก็คือสิ โค่นแล้วพี่น้องผมต้องโละแล้วล่ะพี่น้องบ่โละบ่ได้ บ่โละก็คือสิเป็นตอใหญ่แล้วก็สิเอาออกลำบากเอาออกยากเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวมีว่า แต่กี่หนูบ่หลายพี่น้องทางหลายนี่แถวนี่หลายเป็นหลายหนูนั่นแต่ว่าเยนี่ก็ต้องยอมแล้วเพราะว่าหยัง มันมีแต่ป่ายาง ป่ายางเขาเจ้า บ่าวมีมันมักไผมักมันคือว่าน่ะสไตล์บ่าวมีบ่มันสไตล์สิไปเฮ็ดแนวนั้นซะแล้วก็เลยเฮ็ดต้นอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ มากินข้าวนำกันครับ โอ้ยกินเอาเลยครับพี่น้องผมเพื่อนชาวไร่นะพี่น้องนะให้ติดกัน สบายสบายพี่น้องผม เอาเท่รวดเด้ออันบักสองเศร้าก็ได้จัดกันเลยเด้อ ครับพี่น้องผม ผู้ใดน้อนี่ ผู้สาวพี่น้อง ดกลงไปพอนี้น้องบึบพี่น้องผม เอาพี่น้องผมมาอยากมากินมาแซ่บมานัวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ กับทีมงาน กินข้าวปลาแซ่บๆน้ำกัน จัดไปพี่น้องผม
มาพี่น้อง
เอาครับมาพี่น้องบาทนี่เขาไปลุยน้ำเพิ่นจะค่ำสองค่ำเนาะพี่น้องผม โอ้ยมันก็แซ่บปานนี้เลยบ่แซ่บก็ป่วยเท่านั้นเลย
ครับกูพริกใส่น้ำเนี่ย
บ่แซ่บป่วยพี่น้องผมมา อยู่ให้กระดอกกระเดีย
เขาบุญมีงามดีเว้ย
นั่นกว่าเฮ้ย
สีน้ำแมงเงาเด้อย่างเงาเด้อ สุดยอดเลย
กลัวเองเนี่ย
แม่น ผักกระโดนนี่ก็
บ่ได้มาเทศ เกาหลี
เอาดิ
เอาเด้อ
เกาหลีนั่นบ่ลูก
เอาดีดอก
เอิ้นบ่ลูกออกเกาหลีน่ะ
ก็ถือว่า
เกาหลีเอิ้นบ่ลูก
มันสิส่งแต่มันขึ้นอีกแล้ว สิบ่สิว่าแต่มันขึ้นแล้วมันมี
นี่มันเจ้าก็ดึกอีกสองอีก
บ่รอดแล้วบ่าวเกาหลีหั่นน่ะแม่นอีหลี
ไม่แล้วรสชาติ
อร่อย
อร่อยเนาะครับเนาะ
อร่อยแซ่บหลาย
กินข้าวอยู่ไฮ่คันบ่แซ่บก็ป่วยท่อนเว้ย
แซ่บหลายบ่มีหม่องติครับบ่มี
บ่มีหม่องติ
ได้หยังกินมาไหมพี่น้องผม
เออ
อีหยังล่ะนี่ เอาคุณว่าใครนะ ไข่น้ำไข่น้ำ น้องพี่เป็นจังไดครับรสชาติการขัวของไอ้บ้าวมีแซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
จากใจจริงเด้ครับ ครับคันสิบอกบ้าวมีตัดผมเอาจังซี่พี่น้องผมบอกให้น้องพี่ตัดผมซะก่อนเนาะครับเนาะบ้าวมีสิตัดน้ำก้นสิตัดบ่กาวะ
3 ปี
ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อน้องจงรักของเฮาพี่น้องผมกับย่ำแซ่บๆพี่น้องผม กายซื่อๆก็เอากายซื่อๆก็เอายังกินมาให้พี่น้องผมคิดเบิ่งเอาโลด ทีมงานบ้าวมีนี่มันโหดเหี้ยมซ้ำใดนี่ คันบ่ให้ก็ตีเอาเพิ่นว่า ครับ เอา โอ้ยยำเป็นตาแซ่บเจ้า อุ้ย ลองก่อนลองก่อน
คือดีมันตี
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหมูก็มี บักขี้เขี้ยหมู ขอสักคำนี่ ขอสักพี่น้องผม
เป็นไง
ป่วยครับคันบ่แซ่บ
หมอหารอีกแล้ว
เพิ่นว่ากินยำกับยอดอยู่ค่ะแซ่บๆดิเพิ่นยังน้องลองมึงเนี่ย เอาพี่ นี่พี่น้อง เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ ใบจูข้ากินได้เอาที่ท้องจัดไป
เดี๋ยวจะไหนมันแย่มืด
เอาแล้ว
เอา
ห่วย อย่าว่าเด้อเว้ย เคยกินตอนที่เวียงเมาหัก
หาเห็ดได้
บ่ไหวดิ
เอาเจ้าแล้วบัดอยากกินอีหลีเนาะ
กินบ่ได้เลย
มันขมเลย
ครับง่ายมันบ่ขมแล้วครับมีแต่น้ำมันแล้วมันหึ่น
ขมขมขม
ใจสิขาด เคยลองอยากถือตัวกินคือกัน
อยู่หน้าบักดาบวกเลยปลูกแล้วเด้แม่นบ่
ครับ
ปลูกเลย
เออ
เสียนอนกินเลยแบบนี้เลยบ่ต้องเฮ็ดหยัง คันใส่ปุ๋ยแม่นบ่2 ปีขาย
อืม
ปลูกใหม่ดินี่ตอนแรก
เดี๋ยวสิพาไปตัดพี่น้องตัดพร้อมกันเนาะเฮาเนาะ
จังบ้ามีบ่3 ปีขาย
บ่โดนดิ
เอาไว้ตั้งดนเสียดายแม่นว่า
อันนี้เขา
เอาไว้ตั้งดนเสียดายว่าซั่นน้องพี่ว่าพี่น้องผมเปลี่ยนโฉมเปลี่ยนลุคอีกทีอีหลีนี่ครับพี่มนตรีเฮากะบวชเฮาก็สิออกมาเด้อพี่น้องเด้อไปเอารถพระธรรมอยู่ประมาณจัก
กดสอบ
9 มื้อ 10 มื้อเนาะ ครับไปซึ่งในรถพระธรรมอยู่9 มื้อ 10 มื้อคุณพ่อสอสนองเฮาก็บ่ไปไสแล้วพี่น้องผม
ได้แสนนี่เห็นเพราะอะไร
ระยองระยองบ่ไปแล้วว่าซั่นเพิ่นว่าอยู่บ้านน้ำเบ้ามีอยู่บ้านน้ำพวกพี่เตี้ยน้ำทีมงานดีกว่าว่าซั่น
สนุกสนานดี
แม่นแม่น
จิตใจร่าเริงตัวครับอยู่กับ
แนวเฮ็ดอยู่บ้านเฮาบ่อึดบ่อยากเนาะครับเนาะคันเฮาแสวงหาเฮ็ด
อยู่บ้านเฮาก็พ่อนั่นอยู่
ครับผมว่าถ้ามื้อละ3-400ผมว่าอยู่บ้านเฮาน่าพอได้อยู่นะ
แม่นครับกุ้มปากกุ้มท้องอยู่
ครับผมฝากพี่เตี้ยนี่นะครับเด้อจัดเลี้ยงจัดหางาน
ครับครับได้
ครับผม
เดี๋ยวไป
บ่มีแนวเคียงเขียด
ครับฝากแม่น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 ฝากพี่เตี้ยนำแน่การจัดหางาน
เขียนยังเลย
ครับ
สดก็มีไง
นี่เดี๋ยวซ้ำนี่ละปากผมซ้ำนี่ ผมข้าวมีหันอยู่เอาไปแล้วโรงเรียนนี่กระไรเล็กหน่อย
มีคนมา
อยู่เราอยู่เฮียนกลายไปแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวนี้มันห้อมสิเข้าคันแล้วบ้านนี้แซ่บไปเลย
เป็นไงพี่น้องผมการถางออกมันก็ดูดีเนาะพี่เตี้ยเนาะ
โอ้ยก็ดูดีเลยเนาะ
ครับ ถากออกแล้วถากออกแล้วมันก็ดูดีกับนานั่งนาย่างได้บาดนี่ ส่วนผู้ใดสิมาเอาฟืนก็มาเอาเด้อครับเด้อบ่แพง
ปืนใส่บุญ
โอ้ใบกุ้งเหียไหม บรรยากาศอยู่ไฮสิบ่คืออยู่หน้าย้อนจังซี่พี่น้องเห็นบ่ใบไม้ปลิว
ใช่ไว้ลงนั่นน่ะบาดโอ้ริ้วงามโพดบาดจักรยานก็ล่มพอดีบาด
ใบแดง
ลงเลย
หนุ่มผมยาวด้วยบาด
ลมแห้ง
ครับ
ลงมา
น้องพี่เปลี่ยนชื่อแล้วครับบาดเป็นหนุ่มผมยาวอ่ะ
มันก็สวยตอน 3-4 โมง เป็นนุ่มผมยาวแม่นบ่ นี่แหละครับแต่กี่บ้ามีหาความกับปลอมอยู่แถวนี่นอนให้น้ำพอเนาะพี่น้องเนาะนอนให้อยู่แถวนี่นี่สิแบบ จากคนย่านผีก็กลายเป็นว่าบ่ย่านหยังไดอยู่ได้นะ
โอ้หลายของเด้อเขาหูบาด
ครับเดี๋ยวผมจัดการเอง
มาทางใดล่ะ
ฮะ
ทางมองทางลงนี่บ่อย
มองเขาถอยมานี่แหละมองดากรถเฮานี่แหละ
มองหมอเขาลง
เป็นผ้าเขาผ้าน้ำที่สุดยอดเดี๋ยวบ้ามี
ไปเฮ็ดนั่นแล้ว
ถ่ายเอาภาพดีๆบ่ได้เฮ็ดภาพหน้าปกก่อนพี่น้องผม
เฮ็ดนั่นแล้ว
ภาพแบบนี้หายากพี่น้องกินข้าวกิน ปลาน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมผิดพลาดประการใดคำเว้าคำจากิยาท่าทางที่บ่สุภาพที่บอกไปบ้ามีขอโทษขออภัยพี่น้องผมมื้อนี้กินข้าวกินน้ำอยู่ไห้เนาะพี่น้องเนาะอยู่ไห้ล้วนๆพี่เตี้ยน้องมนตรีน้องพี่
เรื่องมึงแล้ว
เอามาสั่งจำซื้อที่ท่อนบ่ได้บัดทิศท่อนพี่น้องผม <laughs> รวมด้วยร้านหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ
น้องพี่ครับเปลี่ยนใหม่เด้อครับบาดซื้อแล้วกันหนุ่มผมยาวเด้อน้องพี่บาด
ไอ้นุ่มผมยาวแม่นว่าเอาแสบๆน้ำกันครับพี่น้องผมกับเป็นขัวเครื่องในงัวนะครับพี่น้องผมครับมีย่ำมีผักเอา
ผมยาว
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผม
สถานที่เป็นตะย่างละไปบาดทางออกแล้วว่ะ
ครับเป็นตะยางให้เข้าเจ้ายางหาเห็ดหาบ่ว่ากันว่าแต่บ่มาพังกันทีม
ย่างให้มันสุดพุ่นโลด
อยู่อัน
ตอนนี้หามเอางัวมาลามแล้วนะ
บ่ได้
นี่ต้องพูด
พูดแล้วบาดนี้ ช่วง
พูดเดียว
เดือน8เดือน9พูดแล้วครับบาดนี้หญ้าไว้หญ้าขึ้นพูดแล้วเนาะมนตรี
แม่น